คุณผู้ชมคะในอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้นะคะวันที่ แปด พฤศจิกายนค่ะก็จะเป็นวันเลือกตั้งสำคัญของประเทศพม่าซึ่งเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกนะคะภายใต้การบริหารของรัฐบาลพลเรือนทั้งนี้ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าพม่าเองก็พยายามที่จะเรียกความเชื่อมั่นคืนให้กับนานาชาตินะคะวันนี้เราไปดูกันว่าภายหลังจากที่การเลือกตั้งนั้นเสร็จสิ้นแล้วทิศทางของการลงทุนจะเป็นยังไงในประเทศพม่าติดตามได้ในช่วงของ ASEAN UPDATE ค่ะ พูดคุยกันนะคะกับคุณปณิธาน ปวโรฬารวิทยาค่ะรองเลขาธิการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและประธานสภาธุรกิจไทย-เมียนมาอยู่ในสายกับพวกเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณปณิธานคะสภาธุรกิจไทย-เมียนมามองสถานการณ์การค้าการลงทุนในพม่าหลังการเลือกตั้งจะเป็นไปในทิศทางไหนคะ
คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าทางพม่าเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยช่วงที่ผ่านมาและในอนาคตที่จะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยนะฮะ เอ่อ เอ่อโทษนะครับ
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ครับขอโทษครับเอ่อมีมันมีเอ่อเขาเรียกอะไรอะ โรดแมพที่ค่อนข้างชัดเจนนะฮะว่าเขาจะเดินไปทางไหนซึ่งผมมองว่า
ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบนะฮะก็เหมือนกับ เอ่อเรือเนี่ยออกจากท่าไปปากอ่าว
อืม
แล้วกำลังจะออกจากเอ่อตอนเนี้ยเรือกำลังออกจากท่าไปปากอ่าวแล้วหลังจากออกปากอ่าวจะไปทางไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้ไม่ว่ารัฐบาลไหนก็ตามเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะฮะก็จะต้องมองว่าจะเอาเรือออกจากปากอ่าวได้ยังไงก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นทิศทางการลงทุนหรือการสนับสนุนเนี่ยก็จะค่อนข้างชัดเจนว่าไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากนักนะฮะ ทั้ง ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะมองในมุมเดียวกันก็คือว่า
ค่ะ
พัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานพัฒนาการผลิต
อืม
manufacturer เพื่อจะลด การนำเข้านะฮะแล้วก็ พัฒนาเรื่องระบบ ไอ ที อะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าแล้วก็พัฒนาเรื่องกฎหมายผมคิดว่า สามสี่ อย่างเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแน่นอน แล้วก็จะเหมือนกันทั้งไม่ว่าใครขึ้นมานะครับอันเนี้ยจะเป็นเรื่องเรื่องผมเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าถ้ามีคนถามว่า พรรคการเมืองไหนขึ้นมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมีนโยบายการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ผมคิดว่าไม่ว่าจะพรรคไหนขึ้นมานะฮะทุกคนจะเดินตามโรดแมพลักษณะนี้ก่อนนะฮะอย่างน้อยๆก็อีกสี่ปีห้าปีถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ครั้งต่อไปนะฮะมีการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยอาจจะมี เส้นทางที่ไม่เหมือนกันได้แต่วันนี้ ไม่มีความแตกต่างครับ
อืมซึ่งก็มองว่าตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ทางรัฐบาลเมียนมาไม่ว่าใครก็แล้วแต่ถ้าเข้ามาบริหารประเทศก็จะต้องประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ก่อนที่จะพัฒนาในเรื่องอื่นใช่ไหมคะ
คือมันจะเป็นเป้าหมายร่วมคล้ายๆกับเป้าหมายที่ต้องเกิดร่วมกันนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อ
อืมค่ะ
มันเป็นเหมือนกับ pre requirement อันแรกที่จะพาประเทศไปสู่ เศรษฐกิจยุคถัดไปนะครับ
ค่ะ ตรงนี้เองค่ะ คุณปณิธานมองว่าสถานการณ์แบบนี้สำหรับโอกาสสำหรับผู้ประกอบการไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์การเข้าไปลงทุนในปัจจุบันนี้ค่ะ
คือผมก็ถ้าเกิดการแนะนำที่ ตรงไปตรงมาที่สุดก็คือทุกคนก็ควรจะรอนะครับจนกว่าจะมี การ เลือกตั้งแล้วก็มีการฟอร์มรัฐบาลค่อนข้างจะชัดเจนว่าใครที่จะเป็นการเป็นเป็นรัฐบาลชุดถัดไปนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นลักษณะของชุดเดิมนะฮะ
ค่ะ
ก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของชุดใหม่เนี่ยก็ก็น่าน่าจะคิดอยู่เหมือนกันว่า ใครจะเป็นใครบ้างเพราะว่าทาง พรรคของท่านองซานซูจีเนี่ยนะฮะยังไม่มีความชัดเจนว่าใครขึ้นมาเป็น
ค่ะ
รัฐมนตรีอะไรเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าท่านก็ยังไม่ได้พูดถึงตรงนั้นนะฮะเพราะจริงๆเนี่ยเมื่อสิ่งที่มันจะคือผมบอกนโยบายเหมือนเดิม
ค่ะ อืม
แต่ว่าการติดต่อสื่อสารหรือการพูดคุยกับคนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่ค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับ ที่จะมีมีเรื่องของ ภาครัฐเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะเพราะจริงๆ
ค่ะ
เราควรจะรอดูนิดหนึ่งว่าใครที่เราควรจะไปคุยด้วย
อืมค่ะ
นะฮะ
ค่ะ ซึ่งความยากง่ายของการทำธุรกิจของชาวต่างชาติในเมียนมาตอนนี้ถือว่ายากหรือง่ายมากน้อยแค่ไหนคะคุณปณิธาน
ต้องเรียนว่าดีขึ้นเรื่อยๆง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับอดีตเนี่ยยากเพราะว่าเอ่อเขาเรียกนะ
อืม
มันก็ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังยังยังไม่พร้อมนะเอ่อก็ infrastructure ในการที่จะทำธุรกิจเนี่ยมันยังไม่ครบนะยิ่งยิ่งยิ่งผ่านไปเรื่อยๆ
ค่ะ
infrastructure มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะแต่ในขณะเดียวกันเมื่อ infrastructure มันเพิ่มขึ้น นะฮะไม่ว่าจะเป็นไม่ทำธุรกิจง่ายขึ้นเนี่ยการแข่งขันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศพม่าเนี่ยเป็นประเทศที่ก็เรียกว่าถ้าถ้า ถ้าเป็นประเทศที่คนจ้องอยู่นะฮะถ้าแบบว่าวันเนี้ย เราจะไปสตาร์ทที่นู่นเนี่ยเหมือนทุกคนไปรออยู่ที่สตาร์ทเต็มหมดละ
ค่ะ
นะฮะถ้าเกิดว่านั่นปุ๊บมันจะวิ่งปุ๊บเดียวเลยนะอันนี้คือสิ่งที่ที่น่าจะเกิดขึ้นที่พม่าเพราะฉะนั้นจริงผมผมคิดว่าการทำธุรกิจจะสะดวกขึ้นเยอะนะฮะ
อืม
สะดวกขึ้นไปเรื่อยๆแต่ขณะเดียวกันการแข่งขันก็จะรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกัน
อืม
ครับ
ค่ะ แล้วมีอุตสาหกรรมไหนในพม่าที่มีความน่าสนใจเป็นพิเศษ แล้วก็ผู้ประกอบการไทยดูเหมือนว่าจะได้รับโอกาสนี้มากกว่าประเทศอื่นๆไหมคะ
คือจริงๆต้องเรียนว่าประเทศไทยนะฮะเป็นประเทศที่ใกล้บ้านเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ต้องอาศัยความใกล้เป็นประโยชน์นะฮะ
ค่ะ อืม
ผมเรียนเลยว่าโอกาสทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นเพราะพม่าเนี่ยยังมี สินค้าและบริการเนี่ยไม่ครบเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเข้าไปได้ทุกอย่างเพียงแต่ว่า stage ของการเข้าไปก็จะอาจจะไม่เหมือนกันตอนนี้เรียนเลยตรงๆและเริ่มต้นเนี่ยชัดๆคือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานซึ่งจริงๆเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเราไม่ควรจะ ปล่อยให้ชาติอื่นได้ไปเพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่ใกล้มากแล้วโครงสร้างพื้นฐานต้องใช้ทั้งโลจิสติกทั้งอะไรต่างๆที่มี heavy equipment อะไรต่างๆเนี่ยเราน่าจะเป็นกลุ่มแรกที่เข้าไปเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการผลิต
ค่ะ
นะฮะในอนาคตเนี่ยแน่นอนพม่าจะต้องผลิตสินค้าเพื่อทดแทนการนำเข้าทั้งหมดผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเราคิดกันง่ายๆว่าตอนนี้ค่าแรงเราสามร้อยบาทใช่ไหมฮะค่าแรงในพม่าอยู่ประมาณหนึ่งร้อยบาท นะฮะการผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคที่ จากเมืองไทยไปขายที่นู่นเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากเพราะว่าโดยเฉพาะค่าแรงเราทำของสามร้อยบาทขายคน มีรายได้หนึ่งร้อยบาทเนี่ยยากแต่ถ้าเกิดเราทำของสามหนึ่งร้อยบาทเอ่อทำของ ที่ค่าแรงหนึ่งร้อยบาทขายคนมีรายได้หนึ่งร้อยบาทเนี่ยมัน make sense พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องแรกที่เราต้องต้องเข้าไปดูนะฮะก็ทุกคนก็จะมองในลักษณะเดียวกันทีนี้ต้องบอกว่าเนื่องจากว่าทางพม่ายังขาดสินค้าที่เป็น อะไรนะสินค้าทุนนะฮะค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นช่วงนี้พม่าก็จะมีการนำเข้าสินค้าทุนเยอะมากๆเลยนะฮะซึ่งก็มีผลเหมือนกันก็ทำให้ค่าเงินเขาเนี่ย
ค่ะ
ร่วงลงอย่างเร็ว
อืมค่ะ
นะฮะเพราะว่าเพราะว่าเขาต้องนำเข้าของไว้เพื่อพัฒนาประเทศเขาเนี่ย เงินเงินดอลลาร์อะไรพวกนี้เขาต้องใช้เยอะพอใช้เยอะความต้องการก็สูงตรงนี้ก็ทำให้ส่งผลทำให้เงินจาร์ดเนี่ยตกจาก
อืม
แปดร้อยจาร์ดต่อดอลลาร์เนี่ยมันเป็น พันสองพันสามร้อยจาร์ดต่อดอลลาร์ภายในเวลาไม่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 นานเท่าไหร่หนึ่งปีเองนะครับ
อืม ค่ะ ได้ค่ะ คุณปณิธานค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลในวันนี้ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเรามาพูดคุยกันใหม่นะคะ
ครับครับยินดีครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ซึ่งอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะ ประเทศพม่าเองก็จะมีการเลือกตั้งครั้งสำคัญนะคะ ซึ่งคุณปณิธานก็บอกค่ะว่าไม่ว่ารัฐบาลไหนจะเข้ามาปกครองประเทศนั้น ประเทศพม่าก็มีโรดแมพที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ ซึ่งจะพัฒนาทั้งในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเอง ภาคการผลิตรวมไปถึงปรับปรุงในเรื่องกฎหมาย ในขณะที่ภาคธุรกิจเองนะคะ ก็ยังถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้ประกอบการไทยที่จะเข้าไปคว้าโอกาสในการเปิดประเทศของเมียนมานั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้ค่ะคือ ASEAN UPDATE ที่เรานำมาฝากกันเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าอยู่กันต่อกับคุณเจติค่ะ